ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการทำภารกิจในกิจรุ่งโรจน์นะครับ week ที่สองนะครับก็คือ week ของเรอัลมาดริดนะครับผม ครับสำหรับหัวข้อภารกิจนะครับผมก็คือต้องทำประตูหนึ่งลูกด้วยกองหลังนะครับผม ก็เข้าใจได้ว่าเป็นตำแหน่งพวกเซนเตอร์แบ็ก หรือแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับผมแล้วก็ต้องชนะแมตช์นะครับผมโดยการทำประตูสี่ลูกนะครับ ในส่วนของแผนที่ผมเลือกใช้นะครับผมผมก็จะใช้เป็นแผนนี้นะครับแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับผม ใครจะถนัดแผนเป็นแผนหลังสามหรือแผนหลังห้าก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้มีแผนที่มีวิงแบ็กนะครับก็คือแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับผมผมผมก็มีโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ ซัมบอตต้านะครับผมเดี๋ยววิธีการแรกนะครับผมก็จะลองใช้โรเบโตคาร์ลอสนะครับหรือว่าซัมบอตต้านะครับขึ้นไปทำประตูนะครับผม เดี๋ยวมาลองดูกันที่เกมเลยนะครับผมว่าเงื่อนไข เราจะทำผ่านไหมนะครับผม ผมก็จะมาลองทำให้ดูก่อนเลยนะครับโดยวิธีการแรกนะครับผมจะใช้ แบ็กซ้ายของผมนะครับก็คือนั่นก็คือโรเบโตคาร์ลอสนะครับลองทำประตูก่อนนะครับ โรเบโตคาร์ลอสนะครับ
La redonda para Roberto Carlos.
เลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้ว ก็ในมา ลองยิงก่อนเลยครับลองยิงก่อนเอ้าติดนะครับติดนักบล็อกนะครับผมนักบล็อกให้ทีมคนอื่นนะครับ ชิโนล่า ผมผมก็จะลองเอาโรเบโตคาร์ลอสนะครับเลี้ยงขึ้นไปยิงใหม่นะครับผม
Roberto Carlos.
ก็เลี้ยงไปเลยนะครับ
Buena jugada individual, hay peligro.
เลี้ยงตัดเข้าในมาเอาลองปั่น เอาเข้านะครับเข้าแล้ว หนึ่งลูกนะครับ แล้วเราก็ลองกดดูตรงมุมนะครับมุมซ้ายอ่าขึ้นนะครับขึ้นหนึ่งนั่นก็แสดงว่าเราเอาแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวายิงได้นะครับผมแต่ก็มีข้อสังเกตนะครับผมในหน้าภารกิจหลักนะครับเขาบอกให้เราทำประตูหนึ่งลูกด้วยกองหลังตำแหน่งพื้นฐานนะครับ แต่ในในหน้านี้นะครับก็คือหน้าแมตช์นะครับผม มันขึ้นเลขสองตรงข้างหลังนะครับผมนั่นก็คือว่าเราต้องยิงสองลูกนะครับผมก็คือต้องใช้กองหลังยิงสองลูกนะครับเพราะว่าผมลองทำภารกิจก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือใช้แค่กองหลังยิงหนึ่งลูกนะครับก็คือไม่ผ่านนะครับผมต้องใช้กองหลังยิงสองลูก ผมก็จะลองเอาโรเบโตคาร์ลอสนะครับขึ้นไปยิงอีกลูกหนึ่งนะครับผม
Amenaza con rematar.
ยิงไม่ได้นะครับก็ลองใช้ซัมบอต้านะครับ quest นี้นะครับก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่าภารกิจคือมันต้องใช้กองหลังนะครับ อลองเปิดมุม โอเคนะครับผมผมของผมก็ใช้ เป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวทำประตูได้นะครับก็คือโจนาธานทานะครับผมในการโหม่งทำประตูนะครับ ลูกนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราใช้